โว้
ไปอยู่ไทยนานเนาะ อยู่ไทยนานเนาะ
พี่กับน้องเหรอ
จนลืมเงินนิวซีแลนด์
ฮะ พี่กับน้อง
นี่เหรอคะ คุยกับน้องค่ะ ของยายนวลเท่าไหร่ ไข่เค็มถุงนึง เรานี่ไงรอทอดอยู่นี่ไง
ทำเรากิโลไข่นก
สองกิโล
มะพร้าวอ่อนนะ
ตัวทอง
โอ้ยฉีกมาเนี่ยเปิดก็ได้
ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
เราทำงาน
จ้า
วันนี้
เอาออก
ได้แล้ว
ไม่เอาสั่งสั่งไข่นกกระทาไปกี่บาท ไปกี่บาท สั่งนะ ไม่เอาไปเล็กจะมันคว่ำของคุณละ รถอันหนึ่ง
มีลม ลมจะช้าหน่อย
หายไปไหนวะ
ไม่ก็หิวก็มาทางนี้เดี๋ยวหยิบถุงเล็กมาอันนี้ใส่ใส่ถุงสี่ถุง สี่ถุงนะถุงละสิบห้าลูกนะ ต่อนะครับเมื่อมันเราเย็นแล้วนะครับ ที่นี่เราจะมานวดนะครับ นี่นะครับ นี่เราจะมาเตรียมแป้งก่อนนะครับที่จะนวดนะครับ มาดูนะครับว่ามีแป้งอะไรมั่งนะครับ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะครับ ถ้ามันหนึ่งกิโลนะครับแป้งข้าวเจ้าประมาณแปดสิบกรัมนะครับถึงหนึ่งร้อยกรัมนะครับมันหนึ่งกิโลแป้งข้าวเจ้านะครับแปดสิบกรัมหรือหนึ่ง ร้อยกรัมนะครับอันนี้แป้งมันนะครับ แป้งมันนะครับ มันหนึ่งกิโลต่อแป้งมันนะครับหกร้อยกรัมนะครับ หกร้อยกรัมอันนี้แปดสิบกรัมนะครับแป้งข้าวเจ้าแปดสิบกรัม แป้งมันหกร้อยกรัมนะครับต่อมันหนึ่งกิโลนะครับวันนี้ทำสองกิโลนะครับสองกิโลก็ แป้งมันก็ หนึ่งพันสองร้อยกรัมนะครับตัวนี้ก็ ร้อย ร้อยหกสิบกรัมนะครับถึงสองร้อยกรัมนะครับตัวนี้แป้ง ข้าวเจ้านะครับถ้าต้องการ ขนมไข่นกมีเนื้อมันเยอะนะครับมีเนื้อมีเนื้อเยอะนะครับ ก็เพิ่มแป้ง ข้าวเจ้าเข้าไปนะครับถ้าใส่แป้งข้าวเจ้าน้อยนะครับพอทอดนะครับ ขนมไข่นกเราก็จะมีเนื้อข้างในน้อยนะครับก็แล้วแต่ว่าจะใส่ มากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับแป้งข้าวเจ้านะครับอันนี้แป้งมันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ส่วนผสมต่อไปนะครับ ผงฟูนะครับ มันหนึ่งกิโลต่อสองช้อนชานะครับสองช้อนชานะครับ สองช้อนชานะครับผงฟูนะครับ นี่นะครับสองช้อนชานะครับ นี่นะครับใส่มากกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันจะฟูไปถ้าเกิดมันฟูไปมันก็จะยุบนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เกลือนะครับเกลือก็ใส่ไปในมันเลยนะครับเกลือหนึ่งกิโลต่อหนึ่งช้อนชานะครับมันอันนี้สองกิโลนะครับ ก็ใส่ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งก่อนนะครับ เราจะมาร่อนแป้งนะครับ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะครับใส่รวมกันเลยนะครับแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันก็ใส่รวมกันเลยนะครับ แล้วก็จะร่อนรวมกันนะครับสองรอบนะครับเพื่อที่ให้ผงฟูกับแป้ง กระจายทั่วกันนะครับ อันนี้ขนมไข่นกนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ ต้นทุนก็ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ ขายง่ายนะครับ ขายคู่กันนะครับกับปานังโกนะครับ อันนี้ขายคู่กันเลยนะครับ นะครับเราจะร่อนสองรอบนะครับ นี่นะครับเมื่อเราร่อนแป้งเรียบร้อยนะครับอันนี้ส่วนผสมของแป้งนะครับ มันนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนนวดต่อไปนะ ครับ
You get it? You are more powerful than you are.
มาต่อนะครับนี่นะครับตัวสำคัญนะครับกะทินะครับกะทินะครับไม่มีคำว่าตายตัวนะครับกะทิไม่มีคำว่าตายตัวนะครับใส่ทีละน้อยละน้อยไปนะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับกะทิไม่มีตายตัวนะครับจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าจะบอกว่าหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วยนะครับไม่มีทางครับที่จะตายตัวนะครับ นี่นะครับก่อนที่เราจะนวดนะครับเราก็จะต้อง ก่อนที่เราจะนวดใส่กับแป้งนะครับเราก็ต้องนวดอย่างนี้ก่อนนะครับให้มันบางทีมันเป็นเม็ดนะครับมันยังไม่ ละเอียดนะครับ นวดอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้ ว่าเราจะต้องให้มันเนี่ยบดจน เนียนนะครับละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ
They got
อันนี้ มันสองสองอย่างผสมกันนะครับแต่ถ้ามันม่วงอย่างเดียวนะครับ อ่าจะสีเข้มไปแล้วก็มันม่วงจะเป็นน้ำนะครับจะเป็นน้ำนะครับ แนะนำให้ผสมนะครับครึ่งครึ่งหรืออ่ามันแดง อ่ามันมันขาวมันมันเทศนี่เยอะกว่าก็ได้นะครับหรือจะครึ่งครึ่งก็ได้นะครับ นี่นะครับ
What the hell?
นี่นะครับ โอเคนะครับพอพอเรานวดมันได้แล้วนะครับเราก็ใส่แป้งลงไปเลยนะครับ
Slayer, you are Slayer.
ใส่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะนวดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
They can't get something.
วันนี้ก็จะนวดให้ดูนะครับแล้วก็จะ ปั้นให้ดูนะครับแล้วก็จะ เรียง
When you have a
เรียงใส่กล่องเข้าตู้เย็นนะครับเราจะ ทำเป็นลูกๆแล้วก็ เข้าตู้เย็นนะครับพอเราจะทอดพรุ่งนี้นะครับ เราจะไม่ไปปั้นที่หน้างานนะครับถ้าไปปั้นที่หน้างานนะครับไม่ทันนะครับไม่ทันกินนะครับ ไม่ทันกินนะครับ นี่นะครับ พอนวดไปอย่างนี้นะครับเราก็ใส่กะทิไปนะครับ กะทิก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับไม่แข็งนะครับพอนวดเสร็จจะไม่แข็งเกินไปแล้วก็จะไม่ อ่อนเกินไปนะครับให้เราสังเกตเอานะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับกะทิก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับกะทิก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
Yeah.
นะครับ
The new
ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ขนมไข่นกนะครับถ้า ไม่มีกะทินะครับจะไม่มีคำว่าอร่อยนะครับมันต้องออกต้องออกหวานมันนะครับ
O P like you know like in the show
นะครับ เราก็จะใช้แรงหน่อยนะครับ
Can I see your screen when you're spinning?
เราก็จะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้ว่ามันยังแข็งอยู่เราก็
You can shockwave.
ใส่กะทิไปนะครับแต่ถ้าเรานวดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับค่อยใส่นะครับ เราจะ ว่าได้หรือไม่ได้นะครับกะทิได้หรือไม่ได้แล้วว่าแข็งหรือไม่แข็งนะครับให้เราทำอย่างนี้ดูนะครับให้เราลองดูนะครับว่าถ้ามันแตกมัน ซะนะครับ
Oh, they didn't shockwave.
ก็ก็ไม่ได้นะครับถ้าอย่างนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ อย่างนี้ก็ยังไม่ได้นะครับถ้าอย่างนี้มันก็แข็งไปนะครับ เราก็ต้องใส่กะทิอีกหน่อยนะครับ อ่อนอ่อนไปก็ไม่ดีนะครับ พอเราไปทอดแล้วมันจะยุบ นะครับ
Oh, it is.
ถ้าเข้าตู้เย็นก็จะ เอาออกแข็งๆหน่อยสักนิดนึงประมาณนี้น่าจะได้นะครับเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ
Oscar, this way.
เพราะว่า
Come back. Oscar is.
ถ้าเข้าตู้เย็นนี่จะนวดแข็งนิด นึงนะครับ
Oh wait, you can also go this way.
นี่นะครับนวดไปเรื่อยๆนะครับ
Go to Lego fifty and go back.
นะครับ ได้แล้วนะครับเราจะนวด
Oh, I get it later.
นี่นะครับ นะครับเราจะต้องเนียนแบบนี้นะครับ เราจะต้องเนียนแบบนี้นะครับ ตอนไปปั้นนะครับ เราก็กำให้มันได้อย่างนี้ก่อนนะครับ กำได้รูปกันอันนี้ได้ ทุกลูกต้องให้เสมอกันนะครับ
How do you screen share on mobile?
นี่นะครับ ทุกลูกต้องให้เสมอกันนะครับถ้าไม่เสมอเนี่ยลูกเล็กกว่า
How do you screen share?
พอเราไปกดนะครับมันก็จะไม่โดนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่อ่อนเกินไปนะครับถ้าอ่อนเกินไปเนี่ย พอไปทอดแล้วเนี่ยมันจะยุบครับ มันจะยุบนะครับถ้าแข็งเกินไปมันก็จะ ฟูยากนะครับเพราะมันแข็งนะครับ นะครับมันไม่ไม่ยากนะครับ อย่างนี้ก็ปั้นลงทอดได้แล้วนะครับ เดี๋ยววิธีทอดนะครับก็ไม่ยากนะครับก็เข้าไปดูในคลิปไล่ดูในคลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้พรุ่งนี้จะจะลงนะครับขั้นตอนทอดนะครับมันจะยาวไปนะครับ
I thought I think the code
นะครับ
Wait, does this work, the code?
แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเรียง นี่นะครับ ง่ายๆเองนะครับนี่ใส่ถุงนะครับต้องใส่ถุงเดี๋ยวมาใส่ถุง นี่นะครับ ถ้าเกิดเราจะ ปั้นเอาไว้นะครับ เราจะต้อง ปั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงเป็นชั้นๆนะครับ เรียงเป็นชั้นๆนะครับ ใส่ลังโฟมนี้เข้าตู้เย็นนะครับ ก็จะต้องเอาไปขายพรุ่งนี้นะครับ
Bruh, we both so low. What I doing
นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมเข้าตู้เย็นนะครับ
That is.
นะครับเราก็เรียงมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ จะทอดนะครับทีนี้ มาถึงขั้นตอนทอดแล้วนะครับ นี่เราเรียงมาเป็นชั้นๆนะครับ
ไม่พอกินอ่ะว่าว่าอยู่แพ็คหมดแล้วเหลือหน่อยนึงเลยเหลือไว้พี่น้องเลย
ดูขั้นตอนทอดนะครับ นี่น้ำมันเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าทอดสองอย่าง มันเยอะไปเพราะว่าเราทอดสองอย่าง ทอดกะหรี่พับ เราค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น อืม โอ้
ไปอยู่ไทยนานเนาะ ไปอยู่ไทยนานเนาะ
พี่กับน้องเหรอ
จนลืมเงินนิวซีแลนด์
ฮะ พี่กับน้อง
นี่เหรอคะ พี่กับน้องค่ะ ของยายนวลเท่าไหร่ ไข่เค็มถุงนึง เรานี่ไงรอทอดอยู่นี่ไง
เหลือตั้งหมกไก่ก็ดอก ทำเรากิโลไข่นก
สองกิโล
มะพร้าวอ่อนนะ
โคน
ฉีกให้เนี่ยเปิดก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
แล้วทำงาน
จ้า
วันนี้
จ๋าเอาออก
ไม่เอาสั่งสั่งไข่นกกระทาไปกี่บาท ไปกี่บาท สั่งเนี่ย ไม่เอาไม่เล็กจะเป็นความของคุณละ รถเอาหนึ่ง
มีลม ลมจะช้าหน่อย
เหมือนคนหายไปไหนมา
ไม่ก็หิวก็มาทางนี้เดี๋ยวหยิบถุงเล็กมาอันนี้ใส่ใส่ถุงสี่ถุง สี่ถุงนะถุงละสิบห้าลูกนะ